หนุ่มน้อยฮีโร่คนนี้ชื่อโจอี้เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์คะแนนสอบเข้ามหาลัยที่หนึ่งของมณฑลและเป็นนักศึกษาใหม่อันดับหนึ่งของมหาลัยซูหางนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
อ๋ออาชีพอัศวินศักดิ์สิทธิ์สอบได้คะแนนอันดับหนึ่งของมณฑลเนี่ยหายากนะเนี่ย สมาชิกหวังกลับมหาลัยแล้วช่วยดูให้ทีนะว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นมายังไง ได้ครับ ผู้อำนวยการมหาลัยวิทยาลัยซูหางหวังหุย ถ้าเป็นต้นกล้าชั้นดีก็บอกพวกเราด้วยละอย่าคิดจะชุกไว้คนเดียวนะ เฮ้ยที่อยู่ในที่ประชุมนี้เป็นยอดฝีมือระดับสูงสุดของประเทศทั้งนั้น ถ้าพวกเขาถูกใจอนาคตก็ไปได้ไกลลิบตาเลยล่ะนะณที่มหาวิทยาลัยซูหาง
แจ้งเตือนนักศึกษาทุกคน แจ้งเตือนนักศึกษาทุกคน การประลองเด็กใหม่จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบโมงตรง สิบโมงตรง ไปรวมตัวที่สนามกลางให้ทันเวลานะ ไปรวมตัวที่สนามกลางให้ทันเวลานะ
คณบดีคณะมวลธาตุโจหัวหยาง คณบดี คณะอาวุธรบ ซงฉี อืมวันนี้ทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหม คณบดีคณะโจลิสติก อู้เคอฉิน คณบดีคณะกลยุทธ์จางหลิง คณบดีคณะการสงครามอู้หมาง ฉันอู้หมางคณบดีคณะการสงครามยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคน การประลองครั้งนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกจะอยู่ในดันเจียนเรียงลำดับผลคะแนนด้วยความยากและระยะเวลาผ่านด่าน ส่วนที่สองคือการท้าชิงทุกคนมีโอกาสสามครั้งเพื่อท้าชิงคนที่ระดับสูงกว่าถ้าท้าชิงสำเร็จก็ได้สลับอันดับกัน โจอี้กับเจียงจูหลานทำไมยังไม่มาอีกนะ ถ้ามาไม่ทันจะโดนตัดสิทธิ์นะ ไม่น่าบอกข้อมูลเลื่อนลอยอย่างเรื่องดอกบัวเยื่อแข็งให้เขารู้เลยตอนนี้ซวยแล้วไหมล่ะ เออแล้วเห็นโจอี้หรือเปล่า ไม่เห็นนะเขาลืมการประลองนี้ไปแล้วหรือเปล่านะ ก็คงงั้นมั้งไม่กลับเข้าแคมปัสมาเป็นเดือนแล้วนี่นะ งั้นก็โชคก็เข้าข้างพวกเราละเซอย่างน้อยก็ตัดตัวเต็งไปได้หนึ่งคนหน่อยนะ อีไอ้โง่เอ้ย ไม่ฝึกอยู่ในแคมปัสดีๆแต่ดันไปเสียเวลาข้างนอกเป็นเดือนจนตอนนี้ไม่เหลือแม้แต่ความกล้าที่จะมาร่วมงานการประลองเด็กใหม่เลยสิ โอกาสรออยู่ข้างหน้าแท้ๆไม่คว้าเอาไว้ ควายเอ้ย ต่อไปเราจะเข้าสู่กระบวนการของการประลองส่วนที่หนึ่ง เผชิญความท้าทายในดันเจียน เปิดอาณาเขตลับระดับเงิน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เราจะได้แสดงฝีมือแล้ว จำนวนและความสามารถของเด็กใหม่ที่มหาลัยซูหางรับเข้ามาในปีการศึกษานี้นับว่ามากเลยทีเดียว และแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ดังนั้นเพื่อให้ทุกคนได้ระเบิดศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมา ดันเจียนที่เปิดใช้รอบนี้นอกจากระดับทั่วไป ยากและก็ฝันร้ายแล้ว เรายังมีความยากนรกเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษด้วยนะ เปิดความยากนรกด้วยเหรอเนี่ย มีหน้าละประตูดันเจียนถึงมีไฟแปลกๆข้างในอ่ะ อิดก็บอกว่าความยากของระดับนรกยากกว่าระดับฝันร้ายไปสิบเท่าเลยบ้างเนี่ย คงต้องเอาจริงกันหน่อยแล้วล่ะ ฉันจะกวดดันเจียนระดับนรกให้ราบคาบเลยคอยดู เอาละเตรียมอุปกรณ์ที่ดีที่สุด อาวุธที่ดีที่สุด และยาที่ดีที่สุดของพวกเธอทุกคนให้พร้อม แล้วออกไปลุย อาณาเขตลับ รังสัตว์ประหลาดหมีระดับ สิบสองถึงสิบเก้า ความยากทั่วไป ยากฝันร้าย นรก จำนวนคนที่จำกัด หนึ่งต่อหก ข้อมูลเพิ่มเติม ในป่าหีบที่มืดมิด มีสัตว์ประหลาดหมีดุร้ายฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ ว่ากันว่าร่างกายของมนุษย์เต็มวัยหนึ่งคน ยังไม่สามารถเติมท้องของสัตว์ประหลาดหมีขนาดเล็กให้เต็มได้ เอาละ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราจะวาร์ปกันเลย อืม ไม่เลว มุ่งมั่นกันดีจริงๆเลย อันดับศูนย์สิบห้า อันดับศูนย์ศูนย์สอง อันดับศูนย์สามห้า อืม อันดับศูนย์ศูนย์เจ็ด เลือกความยากนรก เลือกความยากฝันร้าย เลือกความยากนรก เลือกความยากฝันร้าย อืม มุ่งมั่นกันจริงๆเลยนะ อืม ไม่เลว มุ่งมั่นกันดี ว่าแต่ทำไมไม่มีอันดับศูนย์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์สามล่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์สามไปฝึกหาประสบการณ์ที่เทือกเขาลมคลั่งเมื่อเดือนก่อนค่ะ ตอนนี้ยังไม่กลับค่ะ เหลวไหลสิ้นดี การประลองเด็กใหม่จะตัดสินทิศทางกับทรัพยากรในอนาคตของพวกเขานะ งานสำคัญแบบนี้มาสายได้ยังไง เด็กพวกนี้พอเห็นว่าตัวเองอยู่อันดับต้นๆก็เลยได้ใจสินะ <laughs> ไม่รู้จักขอบเขต ไม่รู้จักว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เอ่อ ท่านคณบดี โจอี้เขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ เขาทำเพื่อ เอ้ย ไม่ต้องแก้ตัวแทนหรอก เด็กแบบนี้มันต้องโดนดัดนิสัย ไม่มาก็ไม่ต้องแข่ง เริ่มนับถอยหลัง เออ เดี๋ยวครับ มาแล้วครับ พวกเรามาแล้ว ขอโทษที่มาช้าหน่อยนะครับ เอ๋ มาแล้วเหรอ อ่ะ โจอี้มาแล้วสินะ อันดับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โจอี้เลือกความยากนรก อันดับศูนย์ศูนย์สาม เจียงชูหลานเลือกความยากนรก เอาล่ะ เราไปกันเถอะ อืม ดีจังที่มาทันนะ คุณได้เข้าสู่รังสัตว์ประหลาดหมี คุณเลือกความยากนรก เพิ่มเติมสัตว์ประหลาดในดันเจียนความยากระดับนรก มีความโหดร้ายรุนแรงสุดขีด กรุณาใช้ม้วนส่งตัวกลับเมื่อจำเป็น
พรแห่งรุ่งอรุณ กำนันแห่งความกล้าหาญ เมตตาแห่งพระเจ้า
เอาล่ะหวังว่าระดับความยากในตำนานนี้ สัตว์ประหลาดนักรบหมีระดับสิบเจ็ดคุณสมบัติเงินทักษะเกาะขนจู่โจมเลือดคลั่ง สัตว์ประหลาดหมีสะกดรอยระดับสิบเจ็ดคุณสมบัติเงินทักษะชะลอตัวสะกดรอย เอาล่ะจะยากพอให้ฉันได้ใส่เต็มที่สักทีนะ ดาบเงาถล่มกองทัพบีเหวี่ยงอาวุธอย่างรวดเร็วปลดปล่อยพลังดาบต่อเนื่องเพื่อเจาะเกาะการป้องกันของศัตรู รวบรวมพลังงานไฟทั่วร่างปล่อยหมัดเพลิงลุกโชนสร้างความเสียหายมหาศาลต่อเป้าหมาย มาเลย <laughs> ไอ้พวกหมีบ้าเอ้ย ลำแข้งลมกดระดับสี่หมุนตัวกระโดดเตะศัตรูให้ปลิวล้มกองกับพื้นเป้าหมายจะตกอยู่ในสภาวะมึนงงชั่วคราว เพิ่งเข้ามาก็เจอหมีไปเลยสิบหกตัวสะใจเว้ย อืม เด็กใหม่ปีนี้นี่ไม่เลวไม่เลว ดันเจียนหมีเป็นหนึ่งในดันเจียนที่ยากที่สุดของมหาลัย ปีก่อนๆมีตั้งหลายคนที่พอเข้าไปปุ๊บไม่ทันระวังก็โดนตะปบตกรอบทันทีแต่ไปดีอยู่กันยาวๆเปิดหน้าต่างของศูนย์ศูนย์หนึ่งสิอยากเห็นนักเชียวว่าไปเสียเวลาอยู่ที่เทือกเขาลมคลั่งมาเป็นเดือนได้อะไรกลับมาบ้าง วิ
ผ่านด่านที่หนึ่งสังหารสัตว์ประหลาดมีทั้งหมดสิบหกตัวเวลาที่ใช้ห้าวินาที
อ๋ออะไรกันนะห้าห้าวินาที ทั้งที่เขาใช้แค่ทักษะเสริมอย่างวงล้อแสงทำไมถึงมีเอฟเฟกต์เปลวไฟเผาไหม้รุนแรงฆ่าสัตว์ประหลาดได้ภายในพริบตาอย่างนั้นนะ อืมไม่รู้สิบางทีคุณสมบัติสติปัญญาเขาอาจจะสูงมากมั้ง การจะสร้างความเสียหายรุนแรงจากทักษะเกิดได้หลายสาเหตุอาจจะเกิดด้วยคุณสมบัติสติปัญญาเพิ่ม buff หรือใช้สมบัติฟ้าดินเข้าช่วยมองจากภายนอกน่ะตัดสินไม่ได้เลย ขนาดคนที่มีประสบการณ์ต่อสู้ในสงครามมาแล้วหลายปีอย่างฉันยังมองไม่ออกเลยว่าวงล้อแสงประหลาดนั่นเป็นทักษะอะไรทำไมผลลัพธ์ของมันถึง เด็กโจอี้คนนี้ไม่ได้เสียเวลาหนึ่งเดือนไปเปล่าๆน่าสนใจ การลงทัณฑ์แห่งแสง
ผ่านด่านที่สองสังหารสัตว์ประหลาดมีทั้งหมดสองร้อยตัวเวลาที่ใช้หนึ่งนาทียี่สิบแปดวินาที
หอกแห่งชัยชนะ
ผ่านด่านที่สามสังหารสัตว์ประหลาดหมีเวลาที่ใช้สามนาทียี่สิบเก้าวินาทีผ่านด่านเจี้ยนความยากนรกเวลาที่ใช้ทั้งหมดสี่นาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีได้รับการประเมินให้เป็นระดับ SSS ได้รับการยืนยันว่าเป็นอันดับหนึ่งในบันทึกสถิติใหม่ กำลังจ่ายรางวัลตำราทักษะระดับ B บวกค้อนกลับใจ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบสอง แต้มประสบการณ์ยี่สิบห้าแต้มคุณสมบัติอิสระยี่สิบห้าแต้มทักษะ ค้อนกลับใจสกิลค้อนกลับใจเหวี่ยงค้อนยักษ์ที่ขึ้นรูปด้วยพลังเทพศักดิ์สิทธิ์ สู่ศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายสาหัส เนื่องจากผ่านด่านคนแรกได้ปลดล็อกพรสวรรค์หนึ่งอย่างกรุณาเลือกหนึ่งตัวเลือกจากสามตัวเลือกดังกล่าว พรสวรรค์วงแหวนแสงสมาธิการตอบสนองของประสาทไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อปล่อยปลดปล่อยทักษะมีอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ถูกรบกวน พรสวรรค์ทะยานหลังเข้าสู่โหมดต่อสู้ความรวดเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์พิทักษ์หนักแน่นเมื่อใช้โล่เป็นอาวุธการป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โอ้ อะไรเนี่ย แค่เคลียร์ดันเจียนก็ได้เปิดพรสวรรค์ใหม่ด้วยเหรอ อาชีพหนึ่งจะแข็งแกร่งขึ้นได้หรือไม่พรสวรรค์มีความเกี่ยวข้องค่อนข้างมาก ตอนแรก ก็เพราะว่าเรามีพรสวรรค์ S บวกถึงเปิดตัวเลือกอาชีพอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในพิธีเปลี่ยนอาชีพได้ สงสัยนี่จะเป็นสิทธิพิเศษของดันเจียนระดับเกินขึ้นไป เพราะตอนสอบใหญ่ใช้ดันเจียนทองแดงเราก็ทำสถิติใหม่เหมือนกันแต่ไม่ได้รางวัลแบบนี้ ให้เลือกเองก็ดีเลยจะได้ไม่ต้องกังวลว่าได้พรสวรรค์ที่ไม่จำเป็นมา พิทักษ์หนักแน่นเหมาะกับอัศวินสายแท้งสำหรับเราแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์เลยฮะ ทะยานนี่ก็ดีหน่อยแต่ถ้าเทียบกับวงแหวนสมาธิก็จืดไป เวลาสู้จริงนับตั้งแต่เห็นศัตรูบุกเข้ามาจนมีปฏิกิริยาตอบโต้มันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสินะ ยิ่งศัตรูแข็งแกร่งเท่าไหร่ก็ยิ่งโจมตีเร็วดังนั้นการที่จะประสานตอบสนองได้ไวเลยมีค่ามาก ทุกวินาทีสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เสมอวงแหวนแสงสมาธิลดความเสี่ยงที่จะโดนขัดจังหวะปลดปล่อยทักษะถ้าใช้อย่างเหมาะสมก็พลิกสถานการณ์ได้ งั้นก็ไปด่านต่อไปเลยแล้วกัน เคลียร์ดันเจี้ยนระดับนรกแล้วต้องการเปิดด่านเพิ่มเติมหรือไม่ อือหือกลิ่นเหม็นเน่าน่าขยะแขยงที่โชยมานับตั้งแต่หน้าประตูแล้ว หวังว่าด่านเพิ่มเติมจะทำให้เราสนุกได้มากขึ้นกว่านี้นะ บ้าไอ้หนูนี่มันแน่จริงๆการควบคุมธาตุของเขามันไร้ที่ติ ตัดสินใจฉับไวปรับตัวรวดเร็วคิดถูกจริงๆที่เลือกเปิดความยากนรกนะ โจอี้เก่งรอบด้านมากไม่ใช่แค่โจมตีด้วยเวทได้อย่างทรงพลังแต่ศักยภาพด้านอื่นก็ไม่แพ้แม้แต่การต่อสู้ระยะประชิดยังทำได้อย่างน่าทึ่ง แต่ด้วยความที่ทักษะอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเขามันควบคุมรอบด้านมากไปนี่แหละพอระดับเพิ่มขึ้นอัตราการเผาผลาญจะเพิ่มตามผลลัพธ์อาจจะต่ำลงนะ นั่นน่ะสิ อืมจุดนี้แหละที่เป็นปัญหาไว้จบการแข่งขันแล้วฉันจะคุยกับเขาเอง เฮ้อเฮ้อคณบดีอูโจอี้เขายังไม่ได้เลือกเลยว่าจะเข้าคณะไหนเราเขาเลือกก่อนดีกว่าไหมให้คณบดีของคณะที่เขาเลือกเป็นคนแนะนำจะเหมาะกว่านะ นั่นนะสิครับทุกอย่างเอาไว้ค่อยคุยกันหลังโจอี้เลือกคณะเถอะ เรื่องการใช้ธาตุเขาก็เก่งพอตัวเขาอาจจะเลือกคณะฉันก็ได้นะ โหเริ่มแย่งตัวเด็กกันแล้วเหรอครับแสดงว่าพอใจในผลงานของโจอี้กันมากเลยสินะ เสียดายที่ฉันมาช้าไม่ทันเห็นตอนที่เขาแสดงศักยภาพเต็มที่เลยนะครับ โอ้ผู้อำนวยการ ฉากแบบนี้มัน พิธีบูชาเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อโลกนี้มีเทพเจ้าแห่งแสงสว่างก็ต้องมีเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายที่เป็นคู่ตรงข้ามสินะ เทพเจ้าผู้ชั่วร้ายที่ว่านะไม่ได้หมายถึงเทพเจ้าแห่งความมืดนะ แต่เป็นการเรียกรวมๆของเทพเลวๆที่โหดเหี้ยมบ้าคลั่ง และทั้งสองอย่างก็แตกต่างกันไปมาก ผู้ที่ศรัทธาในเทพเจ้าแห่งแสงสว่างหรือเทพเจ้าแห่งความมืดมิดต้องมีแค่ใจศรัทธาในขณะที่เทพเจ้าผู้ชั่วร้ายต้องการเลือดสดๆของสิ่งมีชีวิตและวิญญาณ เหตุการณ์หุบเหวเลือดเมื่อหลายสิบปีก่อนก็เกิดขึ้นจากอาชีพเปลี่ยนถ่ายครั้งที่สามคนหนึ่งที่ศรัทธาเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายเขาวางแผนที่เพื่อที่จะสังเวยเมืองขนาดกลางชีวิตคนนับสิบล้านดับสลายในชั่วข้ามคืนส่วนเขากลับเลื่อนขั้นจากระดับห้าสิบสี่เป็นแปดสิบเก้าในพริบตา แม้ว่าจะถูกสังหารทันทีแต่กองทัพเร่งมาถึงแต่ชีวิตคนที่สูญเสียไปก็ไม่อาจฟื้นกลับมาได้ นับตั้งแต่นั้นจึงมีการประกาศห้ามศรัทธาในเทพผู้ชั่วร้ายอย่างเด็ดขาดเมื่อไรที่ตรวจพบผู้ศรัทธาจะถูกลงโทษประหาร ถึงอย่างนั้นการศรัทธาเทพเจ้าชั่วร้ายน่ะก็เป็นแหล่งที่มาของขุมพลังอันรวดเร็ว จึงมีคนไม่น้อยที่ยอมเสี่ยง แน่นอนว่าไม่ใช่แค่คนหรอก ที่จะศรัทธาในเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายนะ อสูรเอลหรือแม้แต่ทูตสวรรค์ก็ศรัทธาเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายได้ทั้งนั้น สัตว์ประหลาดวิญญาณสัตว์ประหลาดหมีระดับสิบเก้าเพิ่มเติมอดีตหัวหน้าเผ่าสัตว์ประหลาดหมีกลายสภาพเป็นร่างวิญญาณหลังพิธีบูชาเทพเจ้าผู้ชั่วร้าย
กลิ่นเลือดสดๆที่ห่างหายไปเนิ่นนานมนุษย์ เลือดแกนี่มันหอมดีจริงๆเลยนะ
โหขอบคุณมากนะที่ชมว่าเลือดฉันหอมนะ แต่หมดเวลาสนุกแล้วละสิ เอาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับสำหรับงานเรื่องนี้นะครับสำหรับอ่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระดับ SSS นะครับผมสนุกกันหรือเปล่านะครับถ้าสนุกมากๆนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับ นะครับเพื่อเป็นแรงใจในการพากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากอ่านก่อนใครเหมือนเดิมนะครับผมทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้ description แล้วนะครับผมเพจคลิปวิชาวันสิ้นโลกนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เพจผู้แปลไปติดตามเพจผู้แปลแล้วก็ไปสนับสนุนผู้แปลกันด้วยนะครับเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ